วันนี้ค่ะจะพาไปเปิดดวง 12 ราศีเดือนกันยายนกันสักหน่อยค่ะ อาจารย์คฑาเนี่ยเขาออกมาเผยแล้วนะคะ ว่าราศีไหนจะยืนหนึ่งเรื่องโชคลาภนะ แต่รักอาจจะไม่สมหวัง หรือราศีไหนน่าจะได้รับทรัพย์ใหญ่ ราศีใดพูดเป็นเงินเป็นทอง แล้วราศีไหนต้องระวังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะต้อนรับเดือนกันยายนอย่าง happy ค่ะ หลายๆคนก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋าเนาะเดือนใหม่และเดือนใหม่แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแล้วกันค่ะ อาจารย์คฑาชินบัญชรเนี่ยเขาก็ออกมาพูดในรายการแฉทำนายดวง 12 ราศีในเดือนนี้ก็คือเดือนกันยายนค่ะ เริ่มกันที่ราศีเมษนะคะ เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภค่ะ แต่ความรักอาจจะไม่สมหวังเท่าไหร่นะคะต่อมาค่ะราศีพฤษภค่ะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงานงานข้าราชการทหารตำรวจอยู่ดีๆก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะคะ ราศีเมถุนค่ะงานเด่นแต่ว่ามีการเปลี่ยนงาน ใครอยากเริ่มต้นงานใหม่ก็สามารถปรับเปลี่ยนงานทำได้เลย ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนาไปจนถึง 14 กรกฎาคมเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้ถึงวันไหว้พระจันทร์ก็มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนงานใหม่ได้นะคะ ต่อมาค่ะราศีกรกฎนะคะ พบรักจากการเดินทางยืนหนึ่งในเรื่องของความรักค่ะราศีสิงห์คุณผู้ชมคะเด่นมากในเรื่องของการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารการค้าสินค้าออนไลน์เด่นที่สุดค่ะ ความรักเนี่ยเขาบอกว่าเด่นมาตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปก่อนถึงไหว้พระจันทร์และเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละแล้วก็เหมือนจะมีการพบกับคนใหม่ๆที่ไม่คาดฝัน รักเก่าจะกลับมาเลือกไม่ถูกแต่ว่าต้องเลือกให้ดีๆด้วยนะคะ ต่อมาค่ะราศีกันคุณผู้ชมคะเด่นเลยเด่นเรื่องรักที่สุดเลยก็จะได้มีการ เจอกับคนที่ใช่ อยู่ได้เจอกับคนที่ชอบคนที่ชัวร์อะไรแบบนี้คุณผู้ชมเรื่องรักที่เด่นมากๆเลยนะคะสำหรับราศีนี้ต่อมาค่ะราศีตุลคุณผู้ชมคะเด่นในเรื่องรักอีกเหมือนกันค่ะมีคนมาชอบเยอะแต่ว่าก็ต้องดูนิดนึงนะคะแบบว่าอย่าเพิ่งไปลุ่มไปหลงรักมันลวงตาค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเด่นในเรื่องของการลงทุนมีเกณฑ์ลงทุนใหม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะราศีพิจิกค่ะผู้หญิงเนี่ยจะเด่นกว่าผู้ชายนะคะจะได้รับพลังจากพระจันทร์ช่วงวันนี้ไปจนถึง 10 กันยายนค่ะช่วงไหว้พระจันทร์ก็ราศีพิจิกราศีธาตุน้ำกรกฎมีนหรือว่าราศีอื่นๆเนี่ยมารับพลังหยินขอพรจากพระจันทร์ได้แถมอาจารย์คฑาเขาก็บอกด้วยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนถามเข้ามาเยอะมากเลยทั้งทาง LINE โซเชียลช่องทางต่างๆเลขดีคือเลขอะไรเลขดีก็คือ 6396 ในเดือนนี้นะคะลองไปใส่ในเบอร์โทรไหมหรือว่าเอาไปต่อท้าย ID ดูก็ได้ค่ะราศีธนูค่ะเรื่องที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะวิธีแก้เคล็ดเนี่ยก็คือไปบริจาคเลือดทำบุญโรงศพไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยปลาหน้าเขียงราศีมังกรเนี่ยเขาบอกว่าดีมากๆเลยนะคะยืนหนึ่งในเรื่องของทรัพย์สินจะได้รถใหม่ธุรกิจใหม่ราศีกุมค่ะพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะไปทำบุญกับเด็กปากแหว่งเพดานโหว่เด็กพิการหูหนวกเด็กเป็นใบ้เรื่องของการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารเนี่ยพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองแน่นอนค่ะและราศีสุดท้ายนะคะราศีมีนได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ได้ทรัพย์สินใหญ่นะคะมีเกณฑ์แบบในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยขยับขยายในเรื่องการงานใหม่ๆได้อย่างแน่นอนค่ะเอาเป็นว่า12ราศีครบแล้วนะคะมีใครราศีไหนกันบ้างขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม